โค้ชโมครับ
ครับผม
ได้กลับมาสู่ถิ่นเก่าด้วยฉลามอีกครั้งหนึ่งในฐานะโค้ช
โอ้ ครับ
มองความเตรียมทีมของฤดูกาลนี้กับฉลามชลหน่อยครับ
ครับเป็นการเตรียมทีมที่ ตั้งแต่เนิ่นๆเลยครับผมตั้งแต่ปิดฤดูกาลนะครับเราก็ได้ฟอร์มทีมงานสตาฟแล้วก็สรรหาตัวผู้เล่นครับผมครับ
ตอนนี้นักเตะไทยนักเตะต่างชาติ
เรียน ครับ
ตอนนี้มีการอุ่นเครื่องมาเนี่ยความพร้อมและ ระบบการเล่น
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ครับเด็กๆก็ได้เข้าใจในเรื่องของวิธีการเล่นแล้วก็ตอบรับได้ดีครับผมนะครับแล้วก็เรื่องของตัวต่างชาติเรื่องของนักเตะไทยตอนนี้ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ
ตอนนี้ได้ครบทุกตำแหน่งในใจหรือยังครับสำหรับฤดูกาลนี้
ครับผมก็มีแล้วครับผมครับ
เป้าหมายครับ
ครับ
สำหรับ ตัวโค้ชโมเองกับชลบุรีเอฟซีฤดูกาลนี้ครับ
ครับ ครับผม ก็ทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็แชมป์ครับผมครับ
ฝากให้ถึงแฟนบอลฉลามชลหน่อยครับ
ครับผมยังไงก็ช่วยเชียร์แล้วก็สนับสนุนทีมนะครับให้ทีมกลับมาลีกสูงสุดอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ